อันนี้เขามาพร้อมกับสโลแกนสายใยความรักและความผูกพันนะคะมีนางพญานะคะ
เป็นแม่สีนะคะ
นำเป็นแม่สีนะคะประกอบด้วยสีแดงสีม่วงสีฟ้าและสีชมพูนะคะ
ค่ะ คทากรนะคะของสีม่วงนะคะ คนที่หนึ่งนะคะนางสาวกิติยากุลมร มาด้วยลีลา สดตัว
มาในระบบเซิร์งครับโอ้โหเรียกเรียกคะแนนได้
โอ้
อย่างได้รับเสียงปรบมืออย่างเกรียวกราวนะครับสำหรับดรัมเมเยอร์ของสีม่วงครับ
มาพร้อมกับหมอลำซิ่งนะคะเนี่ย
คนที่สอง
ดูแล้วน่าจะเป็นเด็กจากโซนหนองยะไซ
ใช่ครับ
ค่ะ วงดุริยางค์รับเชิญมาพิเศษนะคะของสีม่วงนะคะ
นี่เขาเรียกว่าวงดุริยางค์ประยุกต์นะคะประยุกต์ทั้งวัฒนธรรมท้องถิ่นและก็วัฒนธรรมสากลนะคะมารวมไว้เป็นหนึ่งเดียวนะคะ
สำหรับสีม่วงนะคะภายใต้การดูแลของกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์นะคะนำโดยคุณครูรพีพันธ์ธนบดีวิวัฒน์นะคะแล้วก็ที่ปรึกษานะคะของสีม่วงก็คือท่านรองชโลมบุตรแสนนะคะ
ปีนี้นะคะสีม่วงสวยมากๆนะคะไม่ต่างจากสีชมพูนะคะความยิ่งใหญ่ของริ้วขบวนนะคะผู้ถือป้ายเชียร์ลีดเดอร์นะคะขอรอยยิ้มจากผู้ถือป้ายหน่อยค่ะเสื้อสวยมากนะคะ
สวยแต่เสื้อครับผม
ค่ะสวยไปหมดนะคะวันนี้นะคะ
ครับตามด้วยคณะ
มี
lead dance นะครับ lead dance
ลีแดน นะคะแต่งตัว
อันนี้ก็คัดหุ่นมาไม่แพ้กันนะครับนี่
ใช่ไหมคะสูงไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรนะคะ
ค่ะ
น่ารักมากนะคะขอรอยยิ้มหน่อยนะคะหันมามองทางด้านประรำพิธีนะคะคัดมาทางนั้นเนาะสิบห้า สิบหกทั้งนั้นนะคะวันนี้
ตามด้วยแอโรบิกนะคะเพิ่งซ้อมเมื่อเช้านะคะเห็นอยู่สนามหน้าเสาธง
ซ้อมมาห้าวันครับซ้อมซ้อมใหญ่เมื่อเช้านี้นะครับ
อ่า
ค่ะ
สำหรับแอโรบิกแดนซ์ของสีม่วง
คือทุกวันเราซ้อมใหญ่ทุกวันนะคะเพราะ
ครับผม
ซ้อมใหญ่ทุกวัน
ว่าวันนี้นะคะให้เป็นที่ประจักษ์แก่สายตานะคะคนหมื่นกว่าคนวันนี้มาร่วมชมร่วมเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจนะคะ ทุ่มทุนสร้างมากนะคะทุกริ้วขบวนนะคะของสีม่วงมาแล้วนะคะขบวนนักกีฬานะคะ ปีนี้กองทัพนักกีฬาของสีม่วงเยอะมากๆนะคะไม่แพ้สีชมพูเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าทุกคณะสีนะคะจะต้องนำน้องๆนะคะที่ไม่ได้ทำภารกิจอื่นใดนะคะมาร่วมเป็นกองทัพนักกีฬาสำหรับขึ้นสแตนเชียร์ในวันนี้นะคะพลาดไม่ได้สำหรับการเชียร์ในปีนี้นะคะ มาแล้วนะคะ
สำหรับขบวนสีไหนที่เข้าสู่สแตนแล้วนะครับเตรียมพร้อมนะครับสำหรับ Lead Dance นะครับ Lead Dance นะครับเราจะทำการแข่งขันเป็นรายการแรกในปีนี้นะครับ
มาพร้อมกับคำขวัญประจำจังหวัดอุดรธานีค่ะหนองประจักษ์คู่เมืองค่ะ หรือเรื่อง
หรือเรื่องแหล่งธรรมะ
แหล่งธรรมะ
หรือเรื่องแหล่งธรรมะ
นะคะ
อารยธรรมบ้านเชียงมรดกโลก
ธรรมะ ห้าพันปีธานีผ้ามีขิด
ห้าพันปีธานีผ้ามีขิด ธรรมชาติเนรมิตทะเลบัวแดงครับเป็นคำขวัญใหม่ของจังหวัดอุดรธานีครับ
คำขวัญใหม่ ค่ะ
ตามด้วยขบวนแฟนซีนะครับ
ประเทศไทย ประเทศไทยอยู่ในกล่องน่าสงสารเนาะน่าจะแหวกกล่องออกมานะคะ มาแล้วค่ะสีสีฟ้านะคะ
ในคอนเซปต์นาทีพิสุทธิ์เมคินครับ
เลิศมากนะคะ ตั้งแต่ดรัมเมเยอร์
ดรัมเมเยอร์ครับลูกสาวหัวแก้วหัวแหวน